ลูกหลานผู้ลางคนก็ได้สี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นแล้วตั้งแต่ผู้เขาสิส่ง อั่น เขา เขาเอิ้น อั่น เขาเอิ้นอิหยังล่ะ ฌาปนกิจแหมพี่น้อง เขาเอิ้นฌาปนกิจน่ะ นั่นล่ะเขาส่งฌาปนกิจ จั่งซั้นล่ะ อั่น อั่น วันละบาทก็มี เดือน ปีหนึ่งเราก็เสียสองร้อยสามสิบ คันสองร้อยสามสิบหกติ อั่น มื้อหนึ่งสอง อั่น โอ้ สามร้อยสาม สามร้อยอิหยัง ปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวัน เออ ปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวัน คันก็เสียเท่านั้นล่ะแต่ละปี ห่าลางเที่ย อั่น งวดนั้นเขามาเฮ็ดกับอีพ่อบ่ทันโดนอีพ่อตายเขาฮอด เขาได้เงินหลายกว่าเขาเสียไป อีพ่อตายได้ พากันได้เงินนำอีพ่อตั้งหลายคนมาเฮ็ดนำอีพ่อ <coughs> ทางบ้านให้เฮ็ด ลูกแท้แท้นี่บ่ได้จักบาท อั่น ส่งฌาปนกิจอีพ่อไป ส่งไปส่งไปจั่งใดจั่งค่อยปล่อยให้ฌาปนกิจขาด ข้อยแล่นเอาเงินจนวินหม้องเลย สั่วสิได้เงินคืนจากบัญชีที่ข้อยส่งไปให้อีพ่อ จั่งใดจั่งค่อยบ่ให้เขาตัดบัญชี จักเฮ็ดแนวใดข้อยก็ถือชะล่าใจ พ่อข้อยตายข้อยเลยบ่ได้เงินเลย ได้อยู่ได้ฌาปนกิจอันอื่น ซุมข้อยเฮ็ดฌาปนกิจ ธ.ก.ส. ข้อยบ่ได้จักบาทเลย ขนาดข้อยส่งไปข้อยนึกว่าพ่อข้อยนั่น คันบ่ซั้นข้อยสิได้เงินหลายอยู่ ได้แต่ฌาปนกิจหมู่บ้านข้อยก็ได้เงินแสนกว่าบาทหนึ่ง ขนาดเฮ็ดงานศพข้อยประหยัดอย่างเต็มที่เลย เหล้าก็บ่ให้กิน เฮ็ดอย่างอันนั้นเลย เพราะว่าผู้ลางคนมาขอเหล้าข้อยช่วงนั้นเขาเฮ็ดว่าผู้ใดบ่มีงาน เหล้าเล่นไพ่ไฮโลอยู่งานพ่อข้อย ข้อยก็บ่ให้เล่น เขามาขอข้อย ข้อยบ่ให้เล่น ผู้ใดสิเอาไปเว้าพื้นข้อยว่าใจดำก็ช่าง ข้อยบ่สนใจเลย ข้อยบ่มักแนวหมู่นี้ เหล้ายาปลาปิ้งคือกัน มาขอข้อย ข้อยก็บ่ให้กิน ไผสิว่าข้อยใจดำข้อยก็บ่หัวซา ข้อยได้ใบประกาศเลยพี่น้องเอ้ย งานศพดีเด่นเลย ข้อยได้ใบประกาศของหมู่บ้านเลย เพราะว่าข้อยบ่ให้ อั่น อีพ่อเลาว่าคันพ่อตายอย่าเฮ็ดแนวหมู่นี้เด้อเลาว่า ข้อยเฮ็ดตามอีพ่อเป๊ะเป๊ะเป๊ะเบิดซุแนว ข้อยได้ใบประกาศเลยพี่น้อง ข้อยบ่สนใจเลย พี่น้องทางพ่อข้อยก็มาช่วยหลาย หยังอยากหยังกินก็ช่วยเต็มที่ แม่นข้อย อั่น แต่ก่อน อั่น แนวข้อยแล่นผู้เดียวเนาะ ข้อยก็ อั่น เป็นลูกสาวเดี่ยวเนาะ ข้อยเป็นลูกสาวเดี่ยวข้อยก็แล่นเฮ็ดงานอันนั้นอันนี้ ข้อยเฮ็ดอย่าง อั่น สุขุมเลยพี่น้อง ข้อยบ่ให้มัน อั่น กระเด็นไปทางใดเลย เพราะว่าข้อยบ่มีเงิน ข้อยบ่เฮ็ดแบบตำพริกละลายแม่น้ำเลย ข้อยเฮ็ดอย่างอันนั้นเลย เบิ่งการอยู่การกินก็เฮ็ด พอสมควรก็บ่ให้มันนั่น แต่ว่าก็กินเหลือเฟืออยู่ดอกว่า พี่น้องข้อย อั่น หาหมูมาช่วยข้อยเบิดซุแนว หาเนื้อหาหยังมาช่วยข้อย ข้อยบ่ต้องได้ออกเลยแนวหมู่นี้ พี่น้องทางพ่อข้อยมาช่วยเบิดซุแนวเลย พ่อลุงข้อยผู้เพิ่นเป็น อั่น อั่น ตำรวจคือกัน ผู้เพิ่นเป็น อั่น ผอ. คือกัน ผู้เพิ่นเป็นพระคือกัน เพิ่นมาช่วยข้อยเบิดซุอันซุแนวพี่น้องข้อย พี่น้องทางอีพ่อมาช่วยข้อยเบิด ข้อยบ่ได้ยากจักเม็ด ข้อยก็ไปซื้อแต่ของธรรมดาซื่อซื่อ มาเลี้ยงพระเลี้ยงเจ้า มาเลี้ยงพี่น้อง บ่ แต่ก็บ่ขาดเขินดอก ก็นั่นอยู่ บัดนี้ อั่น พวกแม่ครัวมาช่วยข้อย ข้อยก็ซื้อ อั่น ซื้อผ้าถุง ซื้อผ้าอันนั้นอันนี้ ผ้าขนนงผ้าขนหนู เป็นของชำร่วยให้เขาเจ้าเบิดนั่นล่ะ เงินให้ทองเขาเจ้าเบิด เขาเจ้ามาช่วย ตอนข้อย อั่น แต่งลูกข้อย บวชลูกข้อยคือกัน แม่ครัวนี่ข้อยแจกเบิดซุคนเดะพี่น้อง ข้อยแจกเบิด แจกเบิด อั่น ผู้ชายมาช่วยข้อย ข้อยก็แจกผ้าขนหนู แจกผ้าขาวม้า ผู้หญิงมาช่วยข้อยก็แจกผ้าถุง แจก อั่น ผ้าขนหนู ข้อยแจกเบิดซุแนว แจกเบิด บ่แม่นแจกตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าแพรเดะ แจกเบิดซุแนว แจกเงินก็แจก เพราะว่าเราให้เป็นสินน้ำใจเขา เขามาช่วยเรา ซิ่นนี่ข้อยเอามาเป็นมัดเป็นมัดเลยเดะ ผ้าคือกัน ข้อยซื้อมายกไว้ เพราะว่า อั่น ซื้อจั่งซั้นมันสิได้ถูกพี่น้อง ซื้อจั่งซั้นสิได้ถูก ข้อยเฮ็ดจั่งซั้นซุงานน่ะ งานที่ข้อยเฮ็ดน่ะ งานบวช งานแต่ง งานศพพ่อข้อยก็เฮ็ดจั่งซั้น เขามาช่วยข้อย หลังจากเก็บหยังเก็บหยังแล้วข้อยก็ให้เป็นสินน้ำใจเขาเบิดซุคน ข้อยบ่ให้ อั่น เขามาช่วยซื่อซื่อดอก เพราะว่าเหลือโตนชาติเขาเจ้า เขาเจ้าล้างถ้วย ลูกไผ่ข้อยแฮ่งคัก ล้างถ้วยว่าซั้น บ่ได้เซาจักเที่ย มือจนเป็นหอนเบิดลูกไผ่น้อยข้อย กับ อั่น อั่น กับ กับน้องไผ่ข้อย เฮ็ดว่าซั้น หัวเป็นป่อมนามเลยพี่น้อง เฮ็ดช่วยกัน